เจริญในธรรมกับบรรดาญาติโยมผู้ที่เข้าประพฤติปฏิบัติธรรมทุกท่าน โอกาสต่อไป ก็ฟังธรรม ต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปัญญาธรรมโสภิต ตั้งสติให้มั่นเอามือลง การที่ วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาร่วม มาประพฤติปฏิบัติธรรม คือการให้ธรรมะเป็นทาน กับญาติโยมผู้ที่เข้า ประพฤติปฏิบัติธรรม แม้นเวลาน้อยนิด แต่เมื่อ เรามาทำจิตของเราให้มีความผ่องใส ให้มีความเยือกเย็น ในจิตในใจนั้น เวลาน้อยนิดสามวัน สองคืน ในการที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมหรือบุคคลที่ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลานั้น ก็ถือว่า เป็นบุญบารมีของแต่ละท่าน การที่เราได้มานั่งสมาธิ ได้มาสวดมนต์ทำวัดนั่งสมาธิเจริญภาวนานั้นถือว่าบุญบารมีคือเรามาสะสมบุญ ให้เกิดขึ้นแก่จิตใจของเราทุกๆคน การสะสมบุญนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็บอกไว้แล้วว่าการสะสมบุญ นำความสุขมาให้การที่เราได้มานั่งบำเพ็ญบุญบารมี คือมีขันติธรรม อดทนอดกลั้น ต่อสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ถือว่าเป็นบุญบารมี ขันติธรรม นำเสียซึ่งสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ชีวิตจิตใจของเราทุกๆคน การมีขันติคือความอดทนอดกลั้น เป็นเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง ฉะนั้นเราจึงบำเพ็ญ ขันติธรรม เรานั่งสมาธิ ตามดูจิตของเรานั้นให้รู้แจ่มชัดเหมือนกับองค์หลวงพ่อท่านบอกให้เรานั่ง พินิจพิจารณาเหตุผล สิ่งไหนที่ทำให้เราเป็นทุกข์ คือ อริยสัจธรรมธรรมคือความจริงนั้นบ่งบอก ให้เรารู้ทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน นั้นปรากฏชัดแก่เราทุกรูปทุกนาม เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ ต้องเลยพบคือความทุกข์ การนั่ง ก็มีความทุกข์พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็หาวิธีให้เรารู้คือนิวรธรรมนำเสียซึ่งความทุกข์ให้เกิดขึ้น เราจึงอดทนอดกลั้น ถ้าเรามีขันติธรรม นั่งตั้งจิตของตน ดำรงสติให้มั่น ตั้งจิตของเราอธิษฐานจิตว่าวันนี้เราจะนั่งประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นอาจริยบูชา บูชาซึ่งคุณครูบาอาจารย์ บูชาซึ่งพระธรรมบูชาซึ่งพระอริยสงฆ์ บูชา แก่ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ พ่อแม่ ปู่ย่าตายายเรานั่งอธิษฐานจิตของเรานั้น ถ้าเราอธิษฐานจิต จิตที่ตั้งมั่นจิตที่แน่วแน่ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมแม้เลือดเนื้อ เอ็นกระดูก จะ พินาศไปจากร่างกายนี้ เอ็นเนื้อหนังกระดูกจะสลายไปจากที่ ร่างกายของเรานี้จะไม่ลุกจากที่ นั้นคือเราตั้งจิตอธิษฐานเหมือนองค์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าเจ้า ชายสิทธัตถะ ท่านอธิษฐานจิต ถ้าไม่รู้ธรรม ท่านจะไม่ลุกออกจากที่ ไม่ลุกหนีจากที่ อดทนอดกลั้น ตามดูคือตามรู้สภาพสภาวะจิต คือเรานั่งตัวตรงดำรงสติให้มั่น กรรมฐานคือฐานที่ตั้งมั่นแห่งจิตของเรานั้น ฐานะคือความตั้งมั่นคือการที่เราจะลมดำรงสติให้มั่น คือตามดูลมหายใจเข้าออกทุก อริยบท ไม่ใช่จะยืนเดินนั่งหรือนอน เราจะกำหนดคือพุทโธคือตัวรู้ รู้จากสภาพสภาวะลมเข้าและลมออก ลมหายใจเข้ายาวเราก็รู้ลมหายใจเข้าสั้นเราก็รู้ เราจะเอาลมหายใจเข้าลมหายใจออกนั้น เป็นอารมณ์ของกรรมฐาน คือการตั้งมั่นของจิต เมื่อเรานั่งตัวตรงดำรงสติให้มั่น ลมหายใจเข้าเราก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยลมหายใจออกยาวๆเหมือนพระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านสอนให้เรา กำหนดคือกำหนดนับ ลมหายใจเข้านับหนึ่งลมหายใจนับสองออกสองเข้าสาม ออกสี่เข้าห้า คือให้เรามีสติกำหนดรู้ ที่ปลายจมูกลมหายใจออก มา จาก ข้างใน แล้วมาสัมผัสกับปลายจมูกข้างนอกแล้วก็จะหยุดอยู่ชั่ว ระยะหนึ่ง แล้วก็จะสูดลมหายใจเข้าไป ข้างใน แล้วก็ปล่อยออกมาข้างนอกนั่นคือเรารู้สภาพสภาวะ ลมเข้าและลมออก คือเรามีสติกำหนดรู้ สภาพสภาวะร่างกายของเรานั้นถ้าเรามีจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ เข้มแข็ง ไม่ งอนแง่นคลอนแคลนในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น เรามีความตั้งใจมั่นว่าเราจะนั่งภาวนา เราจะนั่งไม่ลุกออกจากที่ เราจะตั้งจิตอธิษฐาน แม้เลือดเนื้อเอ็นกระดูกจะขาดจากร่างกายนี้เราจะไม่ยอมลุกไปจากที่คือมีจิตที่แน่วแน่จิตที่ตั้งมั่น ถ้าจิตตั้งมั่น เหมือนกับ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตเตสังกิริเถ สุกติกติกังขาเมื่อจิตตั้งมั่นนำความสุขมาให้ จิตเต สังกิริเถทุกขติกติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองนำความทุกข์มาให้ เรา จะต้องการความสุขหรือต้องการความสุขทุกข์ ก็อยู่กับที่เรานั้น จะพิจารณาหา เหตุผลใส่ตนเองเหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโย มันมีเหตุมีปัจจัยให้เรานั้น ได้กระทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คือการตรวจดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก พระเดชพระคุณหลวงพ่อสนองท่านก็ให้เรานั่ง ตัวตรงลำลงสติให้มั่นขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ลำลงสติให้มั่น ถ้าเรามีความง่วงเหงาหานอนท่านก็ให้ลืมน้ำเข้าไปให้มันเย็นเข้าไปในร่างกายเพื่อความเย็น เย็นอะไรก็ไม่เท่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกมนุษย์เรานั้นอยู่ได้ก็ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกตามสภาพสภาวะของธรรมชาติธรรมชาติที่แท้จริงคือเราอยู่ได้ ด้วยลมหายใจเข้าและลมหายใจออก พระกรรมฐานท่านจึงให้กำหนดรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกทุกอิริยาบถ ยืนเดินนั่งนอน ให้ตามดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่เสมอ ไม่ให้ขาดสติ นั้นคือการภาวนา ถ้าเราตามรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกอยู่เนืองๆจะรู้ว่า ลมหายใจเข้ามีคุณค่ามากมายมหาศาลสำหรับมนุษย์เหล่านั้น ร่างกายของเราทุกคนนั้นอาศัยลมหายใจเข้าและลมหายใจออกอยู่ได้ด้วยลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อยู่สุขสบายก็ ด้วยลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เมื่อเรามีความสุข นั่งตัวตรงลมลงสติให้มั่น สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ปล่อยออกยาวๆนั่นคือการชำระจิตของเรา การชำระจิตของเรานั้นอยู่ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเพราะเราเป็นพุทธมมกะเข้าถึงพระพุทธเข้าถึงพระธรรมเข้าถึง พระอริยสงฆ์ เราเป็นพุทธมมกะเราเข้าถึงพระพุทธ คือเข้าถึง คือเรามีสติกำหนดรู้ พุทธ ลมเข้า โธ ลมออกนั่นคือเราเข้าถึงพระพุทธ ตั้งสติอยู่ที่พระพุทธคือพุทธ แล้วก็โธ พุทโธ ลมหายใจเข้าก็พุทลมหายใจออกโธ นั่นแหละคือ กรรมฐาน หาอุบายวิธีให้จิตของเราสงบ สติปัฏฐานสี่องค์หลวงพ่อสนองท่านสอนเรื่องสติปัฏฐานสี่คือกายเวทนาจิตธรรมการตรวจดูกายกายของมนุษย์เหล่านั้นทุกคนนั้นทุกรูปทุกนามก็มีอาการสามสิบสอง ทุกรูปทุกนามมีผมมีขนเล็บฟันหนัง แต่ นักประพฤติปฏิบัติท่านจะเห็นตรงข้าม ท่านจะเห็น แห่งความแจ่มชัดของกายนั้น ว่าเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครกพินิจพิจารณาให้เห็นสภาพสภาวะ ของน่าเกลียดไม่ใช่ของน่ารักสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในร่างกายของเรานั้น เต็มไปด้วยของไม่สะอาด มี แต่สิ่งปฏิกูลโสโครกทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราเห็นความไม่สะอาดของร่างกายนี้ พินิจพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเต็มไปด้วยของไม่สะอาดผม ถ้าเราไม่สะอาด วันหนึ่งคืนหนึ่ง มันก็มีกลิ่นเหม็นให้เรารู้ นั่นแหละคือสภาวะธรรมให้เรารู้เห็นสภาพสภาวะความเป็นจริงของผม ว่าเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครก เป็นสิ่งสกปรก เป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีแต่ทุกวันนี้มนุษย์เรานั้นหลง สภาพสภาวะผม มันไม่ดำ ก็หาสิ่งที่มาย้อมให้มันดำไม่แดงก็ให้สิ่งหาสิ่งที่แดงๆเปลี่ยนสีไปทุกวัน นั้นคือคนเห็นผมนั้นไม่เป็นของปฏิกูลโสโครกเห็นว่าเป็นของสวยของงาม ของที่น่ารักนิน่ายินดี ฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าผมของเรานั้นเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครกสิ่งไม่สะอาดแม้แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ว่า มันเป็นของไม่สะอาด สิ่งที่เราอยู่กับร่างกายของเราทุกวันนี้ เต็มไปด้วยรังแห่งโลกเต็มไปด้วยของไม่สะอาดเป็น ที่ไม่ยินดีน่ารัก เป็นสิ่งที่ ไม่น่ายินดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของมันไปอย่างนั้นคือหนีจากกฎของไตรลักษณ์ไม่ได้ คืออนิจจตาความไม่เที่ยง ทุกขตาความเป็นทุกข์อนัตตาความ ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรานั้น ถ้าเรารู้แจ่มชัดในจิตของใจในใจของเราแล้ว เราจะไม่ ลุ่มหลงในสภาพสภาวะร่างกายอันนี้ แต่มนุษย์เรานั้น ยากยิ่งที่จะรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของปฏิกูลโสโครกถ้าเราไม่มานั่งพินิจพิจารณาเข้ากรรมฐาน ให้รู้ชัด ว่าเป็นสิ่งที่ไม่น่ายินดีเลยเป็นสิ่งที่ ไม่น่า ที่เราจะมาอยู่อย่างนี้เป็นสิ่ง ร่างกายนี้เป็นทุกข์เป็นบ่อเกิดแห่งโลกเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ความคับแค้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เราพินิจพิจารณาว่าเป็นของไม่ปฏิ เป็นของปฏิกูลโสโครกไม่สะอาดไม่น่ายินดี ทุกสิ่งทุกอย่างผมขนเล็บฟันหนัง ทุกสิ่งทุกอย่างนี้เต็มไปด้วยของปฏิกูลโสโครก มันทำงานของเขาของเขาทำ ทำงานของเขาอยู่ทุกวัน ทุกอริยบททุก วินาที วันคืนวันคืนผ่านไปผ่านไปเขาก็ทำงานของเขาอยู่อย่างนั้นเขาบ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่ปฏิกูลโสโครกไปทุก วินาทีแม้เรานั่งอยู่ตรงนี้เหงื่อไหล เหงื่อที่ไหลออกมานั้นคือสิ่งปฏิกูลโสโครก แม้แต่น้ำเลือดน้ำหนองน้ำเสลดอะไรอย่างนี้น้ำเหงื่ออย่างนี้ เป็นของไม่สะอาด นำมาซึ่ง ความสกปรกแก่ร่างกายของเรานั้น ถ้านักประพฤติปฏิบัติธรรมเราจะรู้ว่านี่คือสิ่งที่ไม่น่ายินดีร่างกายนี้ เต็มไปด้วยของสกปรกแต่ มนุษย์เรานั้นเป็นบุคคลที่ฉลาดรู้อุบายวิธีหาสิ่งที่มากบ เกลื่อนความสกปรก คือหาน้ำหอมมาโปะมากบเกลื่อนสิ่งที่มันเหม็น ทางร่างกายของเรานั้น คือหาน้ำหอมมาใส่เมื่อใส่อยู่แล้วมา ประพรม ประโคมตกแต่งด้วยน้ำหอมเครื่องย้อมเครื่องทาแล้ว ก็อยู่ได้ ไม่ถึงสิบนาทีหรือยี่สิบนาที กฎของธรรมชาติคือกฎของไตรลักษณ์นั้นเขาก็ทำงานของเขาตามปกติเขาก็บอกให้เรารู้ ว่าเป็นสิ่งปฏิกูลโสโครกอยู่ทุกวันทุกวันถ้าเราไม่ได้อาบน้ำสักวันหนึ่งเราก็ไม่กล้าจะ ไปที่ไหนๆเพราะว่ามันมีกลิ่นเหม็น เราตื่นขึ้นเราก็อาบน้ำ เราเข้าบ้านเราก็จะพักผ่อนเราก็อาบน้ำวันหนึ่งอย่างน้อยก็สองครั้งหรือสามครั้งนั่นคือการชำระร่างกายของเรา คือนำความสกปรกโสโครกของร่างกายนั้นออกไปจาก กายของเรานั้นเพื่อไม่ให้ ทำงานตามปกติคือเราไม่รู้สภาพสภาวะความเป็นจริง เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติ ธรรม เราจะรู้จักร่างกายอันนี้ กายนี้เป็นหลังแห่งโลกกายนี้เป็นของปฏิกูลโสโครกกายนี้ เต็มไปด้วยของไม่สะอาดทุกสิ่งทุกอย่างนั้นในร่างกายนี้เราพินิจพิจารณาให้รู้แจ่มชัดในจิตในใจของเราทุกๆคน เราจะไม่หลงในสังขารก้อนนี้ว่าเป็นตัวกูของกู ไม่ใช่ของเรา